ต้มยำพุงปลาช่อนค่ะ กำลังเดือดเลยนะคะ ครั้งแรกที่ทำค่ะ ทำแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราเติมรสชาตินะคะ ตอนที่เราจะทานนะคะ โดย บีบมะนาวค่ะ ตอนนี้รสชาตินัวๆนะคะ ชิมดูแล้ว ตอนนี้เรา ทำให้ เขามีเนื้อนุ่มกว่าเดิมนะคะ เราก็ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ในการต้มนะคะ แล้วก็หอมเครื่องเคียงค่ะ จะมีตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ พริกสดนะคะ แล้วก็ใบ ผักชีฝรั่งนะคะ ใบผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็มีข่าด้วยนะคะ เพื่อให้ดับกลิ่นคาวนะคะ แต่เริ่มแรกนะคะ ตอนที่เราทำนะคะ เราจะต้องเอาดีสีเขียวๆออกก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ขมนะคะ ล้าง2น้ำ3น้ำเลยนะคะ แต่2น้ำสุดท้ายนี่นะคะ เราใส่เกลือลงไปนะคะ เพื่อให้ดับกลิ่นคาวในการล้างนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วเราจะได้ รสชาติที่เราชิมนี่จะไม่ขมนะคะ ไม่ขมฝาดคอนะคะ และรายการต่อไปของเรานะคะ เราจะทอดปลาสลิดแดดเดียวนะคะ มีไข่ด้วยนะคะ แล้วก็ปลาช่อนแดดเดียวนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ น่าทานไหมคะ แล้วเราก็จะมี ยำมาม่าหมูยอนะคะ ในการ วันนี้นะคะ วันนี้เมนูเรานะคะ ครอบครัวเราอยู่กัน 5 คนนะคะ เราก็จะทาน 3 เมนูนี้นะคะ เราจะเป็นยำมาม่านะคะ อันนี้จะเป็นหมูยอนะคะ อันนี้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดปลากันต่อเลยค่ะ เทน้ำมันลงไปนะคะ แล้วรอน้ำมันเดือดแล้วเราก็จะใส่ปลา นะคะ เดี๋ยวเราจะเอา ปลาสลิดลงไปทอดก่อนกันแล้วกันนะคะ ค่อยๆวางลงไปค่ะ มีไข่ด้วยนะคะ เขาก็จะสุกยาก นะคะ กับปลาช่อนอยู่นะคะ เพราะว่าเขามีไข่ด้วยแล้วเขาก็ไม่ได้แบบว่า แบะกลางออกมาเหมือนแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะคะ เราไปจัดล็อก ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราเบาไฟสักหน่อยหนึ่ง เรามากลับด้านกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยพลิก กลับมาทอดอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องกลับด้านเดี๋ยวจะไหม้ค่ะ นี่ค่ะ ช่วงที่เรารอปลานะคะ เดี๋ยวเราจะเด็ดพริกแล้วก็หั่นหมูยอนะคะ แล้วก็หั่นผักนะคะ จะเป็น ตั้งโอนะคะ ตั้งโอหรือตั้งฉ่ายนะคะ แต่เราจะเรียกตั้งโอนะคะ แล้วก็ หั่นมะนาวไว้รอ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วเราค่อยลวกนะคะ ตอนแรกว่าจะทำวุ้นเส้นแหละ แต่ลูกชอบทานมาม่านะคะ เราก็เลยจะยำมาม่านะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยค่ะ เรามาเริ่มหั่นหมูยอกันเลยนะคะ หมูยอแท่งละ25 บาทนะคะ ตามถนัดเลยนะคะว่าจะหั่น ลักษณะไหนนะคะ จะบางหรือจะหนาขึ้นมาหน่อยก็ได้นะคะ หรือจะหั่นเป็นวงกลมก็ได้ แต่เราหั่นในแนว เฉลียงนะคะ เราเตรียมไว้เดี๋ยวรอลวกนะคะ เดี๋ยวเราลวกอันนี้ก่อนแล้วเราค่อยลวกเส้นทีหลังนะคะ ปกติเราจะใส่หมูสับด้วยนะคะ แต่วันนี้เราไม่มีหมูสับนะคะ ส่วนพริกสดนี้เดี๋ยวเราจะไกล นำมา เดี๋ยวเราจะมาสับเอานะคะ มะเขือเทศนี่ต้องล้างก่อนนะคะ เดี๋ยวเราใช้แค่ลูกหนึ่งพอนะคะ มะเขือเทศ ตรงนี้เราหั่นออกนะคะ กินมะเขือเทศนี่ดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ผิวสวยด้วยนะคะ จากนั้นเราหั่นตั้งโอนะคะ อันนี้เราล้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้มะนาวเราหั่นซีกไว้รอเลยค่ะ เวลาทาน นี่ค่ะ อันนี้เป็นปลาช่อนนะคะ เราทอดทางด้านหลังก่อน กลับด้านนะคะ เอาด้านท้องขึ้นทอดนะคะ สลับกัน อันนี้เหลืองหน่อยๆ แต่เราจะต้องกลับมาทอดอีกนะคะ เตรียมน้ำไว้ต้มนะคะ แล้วเอา พอเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่หมูยอก่อนนะคะ หมูยอ ลวกหมูยอ แล้วก็ลวกมาม่านะคะ เดี๋ยวเราตำพริกรอดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราปรุงในครกเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาว อันนี้น้ำกระเทียมดอง บีบมะนาวใส่นะคะ แล้วก็ ใส่เครื่องปรุงน้ำปลา น้ำตาลนะคะ รสที่เราต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ นี่นะคะ น้ำตาลนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำกระเทียมดองนะคะ อันนี้น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาอีกนะคะ แล้วเราก็บีบมะนาว มีเม็ดเอาเม็ดออกก่อนนะคะ เราจะทำ3รสนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มเล็กน้อยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรา ใส่ตั้งโอลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาเพิ่มนะคะ แต่ถ้าเกิด ใครจะใส่เป็น หัวกระเทียมแล้วหั่นด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นใส่กันค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมนะคะว่าได้รสตามที่เราต้องการไหม อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราอยากให้เค็มนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ โอเค รสชาติได้แล้วค่ะ น้ำเดือดแล้ว เราลวกหมูยอได้เลยจ้ะ โอเค เดี๋ยวเรามาตักออกเลยนะคะ ตักออกเลย แล้วเราก็เอามาม่าลงไปลวกได้เลยนะคะ เหลืออีกนิดนึงนะคะ ก็จะได้แล้ว แล้วแต่ว่าเราจะใช้ เส้นแบบไหนนะคะ เรามาจับเส้นให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราตักราดได้เลยนะคะ นี่นะคะ น่าทานไหมคะ แล้วเราค่อยไปคลุกคนนะคะ ในถาดนะคะ จริงๆเราจะใส่ภาชนะที่เป็น เหมือนคล้ายๆกะละมังนะคะ แต่อันนี้เราใส่ทางนี้ไปแล้วก็ไม่เป็นไร เราคลุกเคล้าในนี้ได้นะคะ ค่ะ เรามาคลุกๆขยำนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าบรรดาลูกๆเนี่ย ชอบเอาน้ำคลุกข้าวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ ยำของเรานะคะ ใช้มาม่า 3 ซองนะคะ อิ่มอร่อยแน่นอนค่ะ